ส่องคอมเมนต์ชาวเน็ต รู้สึกยังไงหลัง IU และอีจงซอกออกเดทกัน ชาวเน็ตแสดงความคิดเห็นต่อข่าว IU และอีจงซอกกำลังออกเดทในชุมชนกระดานข้อความของเกาหลี เดอะพรุช หลังจากที่ดิสเพลย์รายงานข่าวทั้งคู่ใช้เวลาด้วยกันช่วงเทศกาลคริสต์มาสในญี่ปุ่น ชาวเน็ตให้ความคิดเห็นว่าพวกเขาเข้ากันได้ดี ขอแสดงความยินดีด้วย ฉันชอบพวกเขาทั้งคู่มาก IU เป็นคนฉลาด อบอุ่น ยืดหยุ่น และน่ารัก พวกเขาเข้ากันได้ดีมาก น่าทึ่ง ทั้งคู่ให้ความประทับใจที่ดี ฉันไม่เคยจินตนาการการจับคู่กัน แต่ฉันหวังว่าพวกเขาจะมีความสุข ฉันไม่เคยนึกภาพนี้มาก่อน แต่พวกเขาดูดีมาก พวกเขาคบกันมานานแค่ไหนแล้ว ฉันประหลาดใจมาก และอีกมากมาย